เบิ่งเอา
พุ่นน่ะดินพุ่นน่ะ
ถ่ายรูป
รถไปโคพุ่นน่ะ
พุ่นบ่
อืม เนี่ยเขาถมแม่น้ำโขงแล้วเนี่ยเขาจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดบึงกาฬครับ ตรงนี้
เอ้าสมแม่น้ำโขง
เอาว่าไป
ระบายเอาไปครึ่งหนึงบ่
แมน อ่ามองมองพุทธมันมีน้ำเอาไว้
เอาตรงตรงที่น้ำเนี่ยของคือคือของลาว
ของเรา อ่า แต่ตรงนี้เป็นฝั่งนี้มันกลายเป็นของเราแล้วดินมันเยอะ
ฝั่งโน้นน่ะ อืม
เนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นน้ำหมดตรงนี้ ตอนนี้มันดินมันมาถมแล้วมันไม่มีน้ำแล้ว
เออ เออ คือโอ้แสดงว่าพื้นที่ประเทศไทยนี่เพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยเนี่ย
ทีนี้ก็ เพิ่มเยอะเลยครับ ในในพื้นที่ตรงนี้ที่จะถมก็ประมาณร้อยห้าสิบไร่ที่ถมขึ้นมาครับ
เออ ตรงนี้นะ
ครับร้อยห้าสิบไร่ ข้อมูลมาจากอำเภอบึงกาฬนะครับ
จะปลูกแนวกินพุ่นน่ะ
แล้วเขาจะมีสวนสาธารณะ มีสถานที่ท่องเที่ยว แล้วก็มีตลาดคนเดินเขาจะเอาลงมาไว้ตรงนี้แล้วครับเนี่ย
เขาเรียกว่าตลาดตลาดอินโดจีนบ่
ถนนคนเดินน่ะ ถนนคนเดินน่ะเขาจะลงมานี่นะ
อืม
สุดยอดสุดยอด
โอ้สุดยอดของบึงกาฬแล้ว
เขาจะต่อสตรอเบอรี่ใช่ไหม
เป็นการพัฒนาที่แบบเป็นจังหวัดที่พัฒนาที่เร็วที่สุดในประเทศไทยนะเนี่ยจังหวัดบึงกาฬ
ทีนี้
หมู
โม้อะไร เขาบอกมาอย่างนี้ข้อมูล
มันมันเป็นเรื่องจริงนะลูกเป็นเรื่องจริง
ไม่ไงใส่หัวเลยเนี่ย
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
ฟิล์ม
อ่าฝั่งโน้นฝั่งลาวนะไปไม่ได้นะครับไปไม่ได้โดนจับนะครับไปโน่นโดนจับเลยนะ
ประเทศลาวนั่นน่ะ
เออไปแล้วโดนจับอ่ะ
โน่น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 เห็นไหม
เห็นไหมน่ะน้ำน้ำใบน้ำใบ
เสาเสาลายๆแดงๆขาวๆนั่นน่ะ
น้ำใบเป็นคนลาวฝั่ง
ถ้าไปฝั่งโน้นตายเลย
ใช่ เออที่ประเทศไทย
สุดยอดโดดปกครอง
เมืองเขาดินเอาดินมาใส่อย่างนี้เขาถมมาถมมาถมมาจะเห็นบ่
แม่แม่มันมีคนในติ๊กต็อกอะแม่แม่ มันเป็นแม่น้ำโขงใช่ไหมแม่ตรงเนี้ย
อันนั้นคือคันคู่มันบ่หัน
แล้วเขาอยู่ฝั่งนี้
อืม
คันตรงตรงที่ว่า
ประเทศไทยตรงนี้อิตาลี
ก็ข้างโค้งเด้
ห่างโค้ง
ข้างน้ำ สมัยกี้เขามาสิลงได้นะมูนี่เนาะ
โอ้ เออแม่นอยู่
มันก็เป็นน้ำเนาะ
แม่นอยู่
ออกกำลังกายกับพี่ดิ
เอาทีนี้
ฝั่งนั้นเขาก็จะสร้างตลิ่งแบบนี้อ่ะสร้างตลิ่งแบบนี้ เอาหินภูเขานี่มา
สุดยอดสุดยอดของบึงกาฬนะครับ
ดูดูดูรถแมคโครกำลังถมอยู่นั่นขุดอยู่นั่นเห็นไหม
ไม่เห็นอยาก
เรม
ไปพ่อ
อะไรแม่
ไปอีก